เจ้า วันนี้พระธรรมอาโมสบทตี้ 3 นะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้เข้ามาฟังพระกำของพระเจ้าตวยกั๋น ขอพระเจ้าอวยพรหื้อปี้น้องจ๋ำเริญรุ่งเรือง แล้วก็ขอถ้อยกำของพระเจ้าตี้ปี้น้องได้ยินได้ฟังฝังรากและหยั่งลึกอยู่ในจิตใจ๋จิตวิญญาณของเฮา เปื้อเฮาจะเติบโตไปกับพระเจ้าตวยกั๋น เปื้อเฮาจะเติบโตเปื้อเข้าใจ๋น้ำพระทัยของพระเจ้าตวยกั๋นนะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้เข้ามาฟัง ขอพระเจ้าอวยพรเจ้า พระธรรมอาโมสบทตี้ 3 งานของผู้เผยพระวจนะ โอ้ คนอิสราเอลเหย จงฟังพระวจนะนี้ ซึ่งพระเจ้าตรัสกล่าวโต้ษต้านตังหลาย คือกล่าวโต้ษหมดตึงตระกูล ซึ่งเฮาได้นำออกจากแผ่นดินอียิปต์ว่า ในบรรดาตระกูลทั้งสิ้นในโลกนี้ เจ้าเต้าอั้นตี้เฮาเลือกไว้ ดังนั้นเฮาจึงจะลงโต้ษเจ้า เพราะความผิดบาปทั้งสิ้นของเจ้า สองคนจะเดินไปตวยกั๋นได้กา นอกจากตึงสองจะได้ตกลงกั๋นไว้ก่อน สิงห์จะแผดเสียงดังอยู่ในป่า เมื่อมันบ่มีเหยื่อกา ถ้าสิงห์หนุ่มจับสัตว์อะหยังบ่ได้เลย มันจะฮ้องออกมาจากถ้ำของมันกา ถ้าบ่มีเหยื่อล่อไว้ นกจะลงมาติดกับบนดินได้กา ถ้าบ่มีอะหยังเข้าไปติดกับ กับจะหลั่นขึ้นจากดินได้กา เขาจะเป่าเขาสัตว์ในเมือง และประชาชนบ่ตกใจ๋กั๋วอะหยังกา จะมีภัยตกอยู่ในเมืองนึ่งเมืองใดกา นอกจากว่าพระเจ้าทรงกระทำเอง แต๊จริงพระเจ้าบ่ได้ทรงกระทำอะหยังเลย โดยบ่ได้เปิดเผยความลี้ลับหื้อแก่ผู้ฮับใจ๊ของพระองค์ คือผู้เผยพระวจนะ สิงห์แผดเสียงฮ้องแล้ว ผู้ใดจะบ่กั๋วก่อ พระเจ้าตรัสแล้ว จะบ่มีผู้ใดตี้บ่เผยพระวจนะกา ความพินาศของสมาเรีย ข้อตี้ 9 นะเจ้า บทตี้ 3 ข้อตี้ 9 จงประกาศแก่บรรดาวังป้อมในอัสโดด และแก่บรรดาวังป้อมในแผ่นดินอียิปต์ และกล่าวว่า จงประชุมกั๋นตี้บนภูเขาสมาเรีย และพินิจดูก๋านโกลาหลนักๆ ก๋านข่มขีตังหลายท่ามก๋างเมืองนั้น พระเจ้าตรัสว่า ผู้ตี้สั่งสมความทารุณและก๋านโจรกรรมไว้ในวังป้อมของเขา บ่ฮู้จักตี้จะประพฤติต๋ามตางเตี้ยงธรรม เพราะจาอั้นพระเจ้าจึงตรัสดังนี้ว่า ศัตรูจะมาล้อมแผ่นดินไว้ และตี๋แนวตั้งฮับของเจ้าหื้อแตก และวังป้อมของเจ้าจะถูกปล้น พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ผู้เลี้ยงแกะ ชิงได้ขาสองขา หรือหูชิ้นนึ่งมา จากปากสิงห์ได้จาใด คนอิสราเอลผู้อยู่ในสมาเรียจะได้ฮับความจ้วยเหลือ หื้อได้เตียงมุมนึ่ง และได้หมอนแพรของตี้นอน พระเยโฮวาห์พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า ฟังเต๊อะ และเป๋นพยานกล่าวโต้ษพงศ์พันธุ์ของยาโคบเต๊อะ ว่าในวันตี้เฮาทำโต้ษอิสราเอลเรื่องก๋านละเมิดของเขา เฮาจะทำโต้ษบรรดาแต้นบูชาของเมืองเบธเอล ซึ่งง่อนตี้แต้นบูชานั้นจะถูกตัดออกเหีย และตกลงตี้ดิน เฮาจะโจมตี๋เฮือนพักฤดูหนาวพร้อมกับเฮือนพักฤดูฮ้อน และเฮือนตี้ทำด้วยงาจ๊างจะพินาศ และเฮือนใหญ่ๆ ทั้งสิ้นจะสูญสิ้นไป พระเจ้าตรัสดังนี้ละ ในขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าอวยพรเจ้า สวัสดีเจ้า